สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับกับช่วงตะลุยต่างแดนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฮ่องกงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้พระนะฮะที่วัดเก่าแก่วัดหนึ่งของฮ่องกง นั่นก็คือวัดหังหมนะครับ หรือวัดเจ้าแม่กวนอิมหังหมนะฮะอยู่ด้านหลังเรานี้เลยนะฮะนี่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ เราไปกราบไหว้ขอพรกัน ซึ่งวัดนี้ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่นะฮะเพราะเนื่องจากว่าวัดนี้มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสมัยโบราณตอนสงครามโลกนะฮะเวลาเขามาทิ้งระเบิด ผู้คนที่ในแถบนี้นะฮะเขาก็จะแบบว่าหนีเข้าไปหลบกันอยู่ใน วัดแห่งนี้นะครับแล้วก็จะปลอดภัยออกมานะฮะก็คือไม่โดนระเบิดนะครับ แล้วก็ตอนที่ช่วงเขาทำถนนนะฮะ แล้ว คนงานอ่ะคนทำถนนอ่ะเขาขุดถนนนะครับ แล้วเขาเจอ ขุดแล้วไปเจอแบบว่า น้ำสีแดงอะครับคล้ายเลือดพุ่งออกมา ซึ่งคนงานที่เนี่ยเขาเชื่อกันว่า เป็นเส้นเลือดของมังกรเขาก็เลยไม่กล้าทำถนนต่อนะฮะจนแบบว่า เขาเรียกอะไรช่างแล้วคนแถวเนี้ยเขาก็แบบว่า ตกลงกันรวบรวมกันนะครับ สร้างวัดอันนี้บูรณะวัดอันนี้ขึ้นมาใหม่ นะครับแล้วก็ทำให้เจริญขึ้นนะฮะแล้วก็มีความแบบว่าความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่า
วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมเป็นอีกวัดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของฮ่องกง และถูกสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1873 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มีการปล่อยระเบิดลงบริเวณวัดฮองฮัมหลายต่อหลายครั้ง ทำให้มีผู้บาดเจ็บและล้มตายมากมาย แต่ชาวบ้านที่หนีเข้าไปหลบภัยในวัดนี้กลับปลอดภัย และตัววัดก็ไม่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ทิ้งระเบิดอย่างอัศจรรย์ จึงทำให้ชาวบ้านมีความเลื่อมใสและศรัทธาในวัดแห่งนี้เป็นอย่างมาก และในปีคริสต์ศักราช 1909 ได้มีการสร้างถนนขึ้นเพื่อเชื่อมต่อย่านฮองฮัม กับย่านจิมซาจุย และเมืองเกาลูน ขณะที่คนงานก่อสร้างกำลังขุดในพื้นที่ที่เป็นเนินเขา ปรากฏว่ามีน้ำสีแดงไหลออกมาจากพื้นดิน ลือกันว่าคือเส้นเลือดของมังกรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวถูกฉีกขาด เนื่องจากการก่อสร้างขุดเจาะ คนงานเกิดกลัวที่จะดำเนินการก่อสร้างถนนต่อ ถึงแม้ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการพบว่าสีของน้ำเป็นผลมาจากการสะสมของกำมะถันและปรอทในดิน แต่คนงานยังคงกังวล จึงเกิดการบริจาคเงินเพื่อบูรณะวัดขึ้นมา ด้วยความเชื่อว่าเจ้าแม่กวนอิมจะสามารถช่วยให้พวกเขาปลอดภัยจากภัยพิบัติอันตรายต่างๆ วันสำคัญวันหนึ่งที่คนหลั่งไหลมาไหว้ขอพรอย่างไม่ขาดสาย และรอคอยเป็นประจำทุกปีก็คือวันเปิดทรัพย์หรือวันยืมเงินเทพเจ้า เป็นวันที่จะมาขอพรและยืมเงินเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งตรงกับวันที่ 26 นับจากวันตรุษจีน ซึ่งพิธีนี้ใน1ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
และนี่ก็เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่และก็ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยขึ้นมากๆนะครับ สายมูต้องมานะฮะที่นี่เลยที่ฮ่องกงนี่นะฮะคือวัดนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเอาละอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel กับช่วงตะลุยต่างแดนครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ